รีวิวเค้กกล้วยหอมคาราเมลของปังสยาม ห้าสิบเก้า บาท ถือว่าไม่แรงเลย แพ็คมาแบบนี้สวยงาม เป็นสติกเกอร์ติดแล้วก็มีซีล ถ้าไม่ได้กินหมดในครั้งเดียวก็อาจจะต้องหากล่องมีฝาปิดมาใส่ ปกติเค้กกล้วยหอมมันจะเก็บได้ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งในตู้เย็น ซอสก็ให้มาประมาณนี้ อืม กลิ่นโอเค เดี๋ยวเราจะหั่นไปอุ่นก่อน ไปอุ่นมาแล้ว น่ากินมาก อันนี้คือเอาซอสวางไว้ข้างบน แล้วก็เอาเข้าไปอุ่น มีความฉ่ำขึ้น เราก็ซอสคาราเมลมันละลาย พออุ่นขึ้นมันก็จะแบบนุ่มอย่างเงี้ย หืม ก็นุ่มขึ้น หอมกล้วย เจอคาราเมล คาราเมลกลบหมดเลยอะ ใครไม่ชอบหวานมากไม่ต้องราดคาราเมลเยอะนะ มันจะกลบกลิ่นกล้วยไปเลย ฉ่ำมาก อืม ใครชอบกินเค้กกล้วยหอมหรือแบบชอบลองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ของปังสยามได้เลย เซ็นทรัลชลบุรีมีแล้ว ปังสยามอยู่ชั้นข้างล่างตรงข้ามกับยามาสกิ ขนมปังตัวอื่นเขาก็ถูก ราคาไม่แรง พวกขนมพวกอะไรอย่างงี้เนาะ มันต้องลองกินเองแล้วมันจะรู้ว่าถูกปากหรือไม่ถูกปาก โดยรวมคือ โอเค ราคาไม่แรง ปริมาณเหมาะสมกับราคา ถูกไปด้วยซ้ำ เค้กกล้วยหอมนะ ใครอยากลองไปลองเลยของปังสยาม